โอเคผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้จะมา เล่นเกมนี้กันนะครับผมโอเคเกมครับ Zombie of War ชื่อมันโคตรยาวก็บอกเกมนี้ก็สนุกดีเป็นเกมแปลไทยครับ เริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ต้องเริ่มเลเวลหนึ่งหมดแบบ เขาบอกเกมนี้แบบคือแบบยิงโคตรหนุกจริงๆเล่นน่าจะเล่น online ได้ในอนาคตข้างหน้านี่แค่เวอร์ชัน beta นะผมโอเค เล่นกันเลยเล่นนานนี่หว่าโอเคครับผมผมได้ทำการเล่นมานิดนึงโดยการซื้อตัวละครห้าสิบเพชรมาโคตรจะลำบากเออเออ ครับผมจังหวะนี้สอยไหมครับตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว รออะไรแล้วเวลสองมาดิอัปเกรดอะไรครับ เพิ่มค่าโจมตีสูงสุด เอช พี ฟื้น เอช พี ตัวห้าวินาทีแล้วก็นี้แล้วกันนะ จะเวลาโดนโจมตีอะไรเอ้ยโจมตีทีไรเราจะเลือดเพิ่ม ทุกห้า ห้าวิต่อหนึ่ง โคตรจะคุ้มเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดเพิ่มเปล่าเลือดเพิ่มไหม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 โอ้ โอ้เพิ่มเลยเพิ่มเว้ยเพิ่มเพิ่มเพิ่ม ห้าวิต่อสามนี่หว่า เนี่ยเพิ่มเพิ่มบวกสามด้วยโอเคครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ปิ๊เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งห้าได้ตังค์แปดบาทโคตรคุ้มเลย อ่าครับไม่เลยโอ้เลือดเต็มแล้วอ๋อไม่กลัว เราคือ เดอะ ซันตาโตส อะไรเนี่ยเอ้ยอยากจะอือโดนกัดอีกแล้วอือเอออะไรเนี่ย ไอเอ็นอาวุธเกิดจุดโรยเวนเดอร์โอเค เอ พี สูงสุดเราไม่เอานะครับเราจะ วิ่งเร็วนะครับโอเคอ่าครับคราวนี้กูวิ่งหนีไม่ทันแล้ว มาทีละคนทีละคนอย่าเยอะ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 ไอสัตว์ขี้เกียจเดินหนี เดี๋ยวนะครับที่ผมต้องเบาเสียงเพราะว่าไมค์ไมค์หาย เลยต้องรีบ เลยต้องรีบเล่นนะผมโอเคเออไม่ตายยากว่ะ เห็นไหมเราแค่ปืนพกแล้วกูก็อยู่รอดโอ้ยเอา เอาแมงบักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหตีโคตรแรงตีโคตรแรงอ้าวตายแล้วนี่หว่าอ่ะรีรอเลือดรีเจนก่อน ปึ้งมากันเนี้ย เฮ้ยวิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่งเร็วมีแทงมีอ้วกโอ้โหมากันทั้งโคตรเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออเจ็บเจ็บเจ็บที่ต้องรู้อย่ากูเจ็บ แม่งมาแบบโหดมากคราวนี้ อะไรเอาอะไรเอาอะไรดี บวกไปสี่แล้วกันนะโอเคกูเจ็บเอ้ยครบพอดี มา เลือดร้อยหนึ่งกูยังอยู่ได้มามาไปจังหวะนี้ไม่กลัวไอสัตว์จะวิ่งเร็วอืมกิติคอล เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ สอยธนะสอยธนะตะบังปังจังหวะนี้ครับโอ้จะรอดหรือไม่ ซันซันตาซันตาตี้ซันตา ซันตาตี้ครับจังหวะนี้เป็นไงยังไงรอดหรือเปล่าบวกสี่ครับจังหวะนี้บวกสี่ บวกสี่หิวเลือดกองครับกองพยาบาลไปแล้วไปครับซันตาตี้จะรอดหรือเปล่าจังหวะนี้เจอแท้งโอ้โหเจ็ดสิบระเบิดเป็นขี้เลย อืม ค่าโจมตีสูงสุด นะงง ความเสียหายสูงสุด เราจะอาเลือก เอช พี แล้วกันนะ เลือดเหลือน้อย เหลือน้อยมากๆครับจังหวะนี้เลือดเราร้อยยี่สิบห้าครับ ไม่ต้องห่วงครับ ยังไง ปั้งชนะหมด ขอขอไปเก็บกระสุนก่อน ปืนกูเริ่มพัง เหลือแค่กระสุนอันเดียว โอ้ เวลห้าโอ้โหมาเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ โอ้โห โหดมากพี่ครับ ผมขอโทษครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ที่ที่ผมเคยทำมาครับ ไอ้อ้วกอย่าพึ่ง โอ้ ขอเก็บกระสุนเออเป็นลมแดด ไม่เออลาก่อน โอเคครับผม อ่า ได้เจ็ดสิบสองบาท ไปยังห้องรอดูดิ จะได้ตังค์ทั้งหมดกี่บาท นะครับ เท่าเดิม หนึ่งพันบาทต่อหนึ่งกล่อง โคตรจะคุ้มเลย ยิงได้เร็วขึ้น รู้ อันนี้รู้เลย อะไร นี่ซอง อันนี้น่าจะเป็นปืนไฟ สามพันห้า สามพัน สี่พันห้า สามพัน ห้าพันห้า นี่จริงทะลุมั้ง รู้สึกว่าต้องมีสัตว์ด้วยนี่ไง รู้สึกว่าทำผมจะซื้อตัวสุดท้ายมานะ อืมจะเพิ่มดาวมีแต่ตัวก็จะมีแบบพวกฮิวเลือดด้วยอย่างนี้เลยจะรีเจนเองอาจจะลองใช้ดูนะครับ ปัง มันเป็นผู้หญิงอีกแล้วอ่ะ โอเค มาต่อเลย กับซอมบี้ of war of หายอ๋อเฮ้ย เปลี่ยนสถานที่เว้ย อ๋อ เล่นแต่ละตัวนี้จะเปลี่ยนสถานที่เหรอ หรือเปล่า โอ้โอ้ตีแรงกว่า ตีแรงกว่าตัวเก่า ตัวตัวเก่านี่สามสิบคราวนี้แม่งตีแรงกว่า เนี่ยขาวหิวเลือดได้ ไม่เห็นจะหิวเลย นี่ไง เอ้ย หิวแล้ว หิวได้ หิวได้เอ้ยเอ้ยปังปัง แม่งปืนแม่งโคตรกากเลย บ้านเรานี่ อะไร เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นัดเดียวก็ดองแล้ว อ่า เวลอัพ ความเสียหาย โห power hit คือการยิงรัวๆ แล้วก็ความเร็วการโจมตีจะมากขึ้น ปัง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 อันนี้น่าสนใจจะอัพก่อน เพราะว่ามันจะมา เอ้ย กระตุกไง มันมาแล้ว เวลากระตุกทีแรกมันมามันหมดเลย เอ้ย เร็วขึ้นจริงด้วย ตึง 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 อันเนี้ย อันเนี้ยยิ่งเร็วยิ่งดีเลย พอกูเก็บตังค์ครบสามพันปุ๊บ มึงสนุกแน่นอน อ่ะ ถ้าห้า ห้าพันห้าร้อยนี่ไม่มีปัญญาเก็บ อ่ะ มา มา ยิงเร็วอ่ะ ยิงเร็ว ความจริงกดแบบกดค้างเลยก็ได้นะ เป็นกูอะกดค้าง ปัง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 มากระโดนอ่ะ เอ้ยเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห อย่าเพิ่งเอาอีอ้วกมานะ กูไม่รอดแน่นอน จังหวะนี้กูไม่รอดแน่นอน ดูแม่งแต่ละตัวเริ่มถึก เริ่มถึก เริ่มถึก อื้ออื้อ อะไร อะไรคราวนี้ เพิ่มความเสียหายก็ได้ว่ะ โอ้ ตีแรงกว่าเดิมอีก อู้อู้ ตาย ตายแบบโคตรพ่อโคตรแม่ตายฮะ อื้อ อื้อ Overheat จังหวะจังหวะนี้ overheat เรากำลังจะขึ้นนะ เป็นไอ้ตรงปืนข้างมุมขวามือซ้ายนี่คือ overheat เอ้ยเจ๊เจ๊ทำไมกูยิงมันไม่ตาย เอ้ยเอ้ยไม่มีปืนเว้ย บอกแล้วตำรวจยิงฉันเนี่ย ฉันอะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่าก่อนดิ ฉันอะตำรวจโอ้โหมานำโคตรพ่อโคตรแม่เลยเหี้ยจะใส่วิ่งเนี่ย เออโอ้ holy shit โอ้เออติดติดเดี๋ยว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 เอาอะไร เติม เอช พี เป็นสี่วิกูก็เอาอ่ะ กูเอาอ่ะ อย่า อย่า อย่าเพิ่ง อย่านะพี่ เฮ้ยแม่งมาแล้วแม่งมาแล้วอุ้ย อย่า อย่าเออเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยไงไง กูไม่เอาเอ้ยสี่วิได้ไงวะ เออใช่ไหมวะสี่วิจ้างแม่งเล่นต่อครับจังหวะนี้ ดึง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  โอ้เออเออเออโอ้ยโดนอีกแล้วอย่าอย่าอย่าตั้งคายวิ่งก่อนนะครับจังหวะนี้ โอ้ เฮ้ย นาซี นาซีซองคี อืมเพิ่มความเสียหายสูงสุด ความเร็วการโจมตีเหมือนเดิม กูเน้นความเร็ว อืม เก็บตังค์เก็บกระสุน overheat นี่แม่งโคตรสำคัญ อ่ะ เพิ่มอีกสี่รอก่อน ขอเป็นแค่สักหนึ่งวิแล้วมึงฮิวเลือดเร็วๆเลยได้ไหมเออ มึงจะมาเร็วกันไปแล้ว overheat เราลืมอัปเกรดนะมันนะเราก็เลย จะมีสิทธิ์ที่แบบปืนพังได้ ปืนพังปุ๊บจบเกมแล้วนะ โอ้ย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 ติดยาพิษ โอ้มันปลามากันแล้ว ปังยา ติดมุม โอ้ my god อืม เอื้อติดพิษครับจังหวะนี้ติดพิษลดทีละสิบเอ็ด เจ็บ โอ้ อารอดรอดรอดกูรอดได้ไง รอดได้ไงไม่รู้ กูขอยิงก่อน อืมอืม จังหวะนี้ครับท่านผู้ชมครับ ยังไง ยังไง กูรอดไหม รอดครับโอ้ยมีตังค์ให้กูด้วย ขอเก็บก่อน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย โอ้โห อะไร อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยแทงแทงแทงนี่วะเดี๋ยวเดี๋ยวแทงอย่าเพิ่งมา ตัวกากยังสู้ไม่เสร็จเลยอย่ารีบมา โอ้ยปืน ปืนมันจะพังอะขอพักก่อน ขอพักปืนก่อน เดี๋ยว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 จังหวะนี้เราเดินหนีก่อนครับ อ้าว ตังกูหายเอ้ย อีอ้วกโอ้โหตรงหน้ากูเลย ปืน ตำรวจ ตำรวจ ฆ่าตำรวจก่อน ตำรวจ ตำรวจ เออ จังหวะนี้ level up อีก ความเร็วการโจมตี กูเพิ่มอีกอะ ดึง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 บังบังเฮ้ย แทงแทงแทงไม่โอ้อะ เชื่องอ่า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 ใครชนะอย่าให้กูรู้ เดี๋ยว อืมบอกก็กระตุก ไม่คราวนี้กระตุกหนักกว่าเดิมโอ้โหมึงว่ามันโคตรโคตรพ่อโคตรแม่ โอ้ my god โอ้ holy shit โอ้ my god โอ้ เราถ่ายอยู่หรือเปล่ากำลังถ่ายครับจังหวะนี้ holy shit โอ้จบจบด่านนี้เสร็จปุ๊บกูเลิกเล่นเลย เก็บตังค์ go go อูอีอูอูตัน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  เก้าสิบห้ายี่สิบแปดกูไม่ไม่เน้นความเร็วแล้วกูเน้นเน้นเน้น damage แล้วแม่งต้องตายต้องการให้ตายเร็ว มึงเกิดตรงหน้ากูเลย ไม่มีจะพูดแล้ว อยากจะพูดคำเดียวว่าจะตายห่าแล้วโอ้บวกทีละสี่แต่มึงตีทีละสิบสาม โอ้ยปืนแม็กหมดแม็กหมดเดี๋ยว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 มึงมาจากไหน อย่าอย่าเอื้อ โอ้ย อืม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  โฮเวอร์ฮิตกูไม่มีแล้วหมดแล้ว ปืนมันจะพังอีกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจเราต้องฆ่าตำรวจก่อนนะครับจังหวะนี้ เออตายครับจังหวะนี้ ปืนยังไงเฮ้ยเฮ้ยไอตรงนั้นอะตรงนั้นอะใครอืออือโอ้ชิตโอ้ติดสถานะโอ้ my god จะตายหาเอาโอ้ข้างๆมาแล้ว ตำรวจตำรวจมึงมาหมดแล้วโอ้ จังหวะนี้ปืนเราครับเข้ากับโอ้ย มาจากสถานะเดิมแล้วโป้งเป้งยิงไม่เข้า ยังไงครับ เอ้ยมันยิงไม่เข้าอ่ะตัวเนี้ย ต้องเดินวนรอบๆหรือเปล่า เอ้ยยิงโดนเว้ยยิงโดนเว้ยต้องเดินวนรอบๆเว้ย โอ้ โอ้โอ้โห อีกแล้วเพิ่งจบสถานการณ์ไปเมื่อกี้มึงให้กูสู้อีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ ความเร็วการโจมตีเติม เอช พี ห้าวิบวกหกโอ้โหโคตรคุ้มอันนี้ ห้าวิบวกหก กูต้องการหิวเลือดด่วนๆเนื่องจากว่าเลือดกูไม่พอแน่นอน ต่อสู้ครั้งต่อไปกูจะไม่เน้นความเร็ว <laughs> เข็ดเลยอ่ะเอาไงไงหลบได้อ่า แหมเล่นเกมแนวนี้มาบ่อยเราเล่นไม่เล่นหรอกไม่เคยเล่นด้วยซ้ำปืนพังโอ้ยเอื้อเอื้อไม่เอื้ออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเก็บ magazine อืมเก็บ magazine แล้วปืนแม่งหายพัง อุ้ยโอ้ดึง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 ไอตัวเมื่อกี้ตัวนั้นซันตาคลอสแม่งนั้นกระสุนกระสุนแม่งโคตรเยอะยิงแบบโคตรลดน้อยเลย อย่าแทงอีกแล้วอู้อู้หมาถ้าหมามารออ้าวเป็นไร น่าอนาถ อ่ะไงไม่กลัวมึงออกโดเดินอย่างเงี้ยเราปืนกู regen ก่อน อีกแล้วอ่ะอีโลโคตรเกลียดเลย ยิงสอยดึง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 ไงล่ะชนะชนะกูจะชนะกูต้องชนะกูต้องชนะกองกองกองข้างในข้างในเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยป้องกันเพิ่มมาแล้วป้องกันมีป้องกันมาแล้วอู้ดีใจมากเลยอู้จบด่านนี้สักทีดิสัตว์เอ้ย อืมกูกลัวนะเนี่ยกูกลัว เออเออเอาปืนแม่งพังชำรุดรอแป๊บ อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง อย่าพึ่งรอกูก่อนรอกูก่อน เอ้ยยิงแม่งยิงว่าวแถมยิงแรงด้วยนะ เออแม่งแม่งดักรอยิงแล้วดักรอยิงแล้วปัง อีกหนึ่งนัดอีกหนึ่งนัดอีกหนึ่งนัดวอวอ ไอ้มึงเหลือมึงตัวเดียวแล้วปังตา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  อย่าฟาดอย่าฟาดอย่าฟาดอื้ออื้ออัดหลังสองนัดมึงเป็นลมแดด พอแล้ว เพลง background ปิดดีกว่า โอเค หยุดแค่นี้ครับผม เฮ้ยเอาไปที่หลังนะลูก แล้วเวทเจ็ดฆ่าได้สามร้อยสิบห้าตัว โอ้ตามตามปีเป๊ะ ได้รับตังค์ไปแปด พันกว่า โอเย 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 แปด point ต่างหากเลยลูก เออ โอเคนะครับผม อ่า วันนี้เราได้ซื้อตัวละครน้องนี้มาสามารถฮิวเลือดได้ แต่ตัวนี้ฮิวเลือดได้มากกว่า นี่เพิ่มพลังชีวิต นี่ยิงเร็ว ยิงแม่น มี damage สูง โคตรแม่นอันนี้ บวกตังค์ทำไมกูไม่ซื้อวะ เผื่อไปซื้อเสือตัวละครวิ่งเร็ว <laughs> ตัวแรกอะตัวแรกเป็นไง มีอะไรบ้าง โอ้ตัวละครโคตรเยอะเลย ไม่มีอะไรเลย มามันเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ย ความสามารถมีอะไรบ้าง ผ่านทำมาม่ากินเป็นไหม อืม เอาคนนี้ดีกว่าโหด น่าจะโหดอ่ะ เออทำไมเพจมันไม่ขึ้นนะครับ ช่วยบอกเลยนะครับ ถ้าคนรู้นะครับ โอเค วันนี้เราขอลากันไปก่อนนะผม ถ้าใครอยากเจอกันต่อนะ คอยเชียร์ผมด้วย เอ้ยคอยเชียร์ดิฉันนี่นะคะ ดิฉัน นาย เออ ไม่ใช่ นางสาว นางสาว นาง นาง นางอะไรวะ กูลืม ดิฉันนางสาว กิตนีสิงหาปัตย์รายงานค่ะ